บนแพลตฟอร์มโซเชียล แชร์บนแพลตฟอร์มโซเชียล
เข้าตี้แล้วไป พอเข้าตี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปแชร์น่าจะได้
ขาดอีกประมาณ700กว่าแต้ม
ทั้งหมดแล้วถ้าทำทุกอย่างมันจะได้กี่มันจะพอหรือเปล่าเราบวกยังไม่ได้บวกใช่ไหม
Welcome to PUBG Mobile. I won my last match. Awesome.
ภารกิจ AirDrop ใช่ไหม
ใช่ต้องลองบวกดูก่อนว่า
ใช่หมดวันแล้ว
เนี่ยรอบสุดท้ายแล้วรอบเนี้ย
It is showtime.
เพราะมันจะรับของวันที่18แล้วนี่
ของผมเริ่มใหม่ก็ทั้งมันไปแค่ไหนแค่
I won my last match.
นั้น
อ๋อไอดีนี้เริ่มใหม่เหรอ
ใช่ใช่ก็มันไม่เกี่ยวกับไอเดียก็คือโอ้โหเริ่มใหม่หมดเลยครับ ทำ RP อะไรเริ่มใหม่หมดเลย
อ๋อแต่เขาเปิด RP ไว้ให้เหรอหรือว่าเพิ่งมาเปิดเอง
ไม่เปิดครับไม่เปิด
อ๋อเพิ่งมาเปิด
ไม่เปิดเลย ก็แต่ผมต้องทำนะเพราะว่ามันมีปืนฮันนี่มั้งฮันนี่กับ ปืนอะไรอ่ะ
UMP อัพ
ปืน airdrop ครับปืน ใหญ่
We will be taking off soon.
ไม่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ที่ว่าสีชมพู
Be prepared.
อ๋อ Barrett เหรอ
อ๋อ
Barrett Barrett อ่าใช่ใช่ก็ต้อง
Barrett Barrett มากะลอง
ใช่ใช่ใช่ก็
Barrett มากะลอง
ต้องเติมอ่ะไม่งั้นไม่มีไม่มี skin
ดีผมไม่ไปได้กับกล่องอันนั้น Barrett
เมืองหลวงเมืองหลวง
แต่ชุดไม่ออกนะ
ชุดเยอะไหมครับ
กล่อง
ชุดแฟชั่นเยอะไหม
ลงไหนอะตาเนี่ย
กล่องปืนอัพใช่ไหมฮะที่ว่าไอ้ Barrett
ไม่ชุดที่ว่ามากับไอเดียเยอะไหม
มีตี้มากับเราลงไหนวะ
ก็
ลงบ้านเกิดอะ
เยอะส่วนใหญ่เป็น มัมมี่ครับส่วน
Watch out!
ลงบ้านเกิด
ใหญ่เป็นมัมมี่
อ๋อมันมีอะไรแต่ไม่มีหมวกหนามใช่ไหม
ตี้นึงนะลงบ้านเกิด
โอ้ไม่มีเลยครับ
ถ้ามีในราคา
อืม
Watch out!
โน่นโน่นโน่น
น่าจะดีด โอเค
โอ้ย
บ้านเกิด
ไว้
มีตีหนึ่ง
ตี้นึงนะ
สองตีอะมาสองตีมาอะ
อ๋อ อ๋อ
อีกแล้ว
ทั้งบ้านนี่ละโอ้เมืองเรา ทั้งเมืองหลวงเมืองใหญ่เลยไอ้เหี้ยลงที่ผมอีก
เอ๊ะทำไมประกบข้างมันไม่เก็บ auto ไว้
ไม่ได้ตั้งหรือเปล่า
อ๋อต้องตั้งด้วยเหรอครับ
ใช่
ใช่ใช่ไม่ตั้งเลย
มีเกาะไหมครับ
ถ้ามันมีตัววิ่งออกมาบอกหน่อยนะ
I got supplies.
ได้
ผมไม่มีเกราะเลย
อ่านี่ครับ เจมาเกาะนี่เลยโอเคโอเค
I got supplies.
ผมมานี่แหละ
เกาะหนึ่งเกาะหนึ่งเอาละ
ได้ละ
ไอ้เหี้ยสองตี้ ตรงนี้สองตี้แล้วบ้านเกิดอีกตี้หนึ่งอีกไอ้เหี้ยอยู่นี่หมดเลย
มันจะดันมาหรือเปล่าประเด็นถ้าดันมาก็บันเทิงอะ
โอ้มานี่
ที่ผมตัวหนึ่งวะ
มีกระเป๋าเลย อ๋อได้แล้ว
ไอ้เฮียนี้ไม่เดินด้วยนะ
อืม
อยู่ในคอนเทนเนอร์นะ
Help!
ขึ้นดูแล้ว
โอ้โห เฮ้ยบนเขามีบนเขามี เขาตรงกระดังคู่เลยเดี๋ยวมาให้ มาฟ้ามาฟ้าตัวนี้แล้วก็แถวเกมเอ้ยแถวเกมตัวแถวเกมตัวสองตัวเนี่ย ออกทางมาฟ้าไม่ได้เนาะมีตัวล็อก
โอ้ไม่มีสโมกว่ะดูตัวผมให้หน่อยดิ
Help!
โอ้โหลูกซองวะ แม่งชุบไวจังวะ
ชุบเสร็จออกจากนี้เลยก็ได้นะผมว่า
I'm recalling a teammate.
อืมไป
เดือดมาก
เข้าวงเลยดีกว่า
อืม
Thanks.
อาจจะได้ถอยไง
ลงไปดีเนี่ย
เฮีย
เออถอยดีกว่าตายไปสองคน ผมลงมาฟ้า
ใช้หมอกได้ไหมน่ะ
กำลังออก
มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นวะ
เอ้ยผมมีคู
ต้นสาย
ณ6นะ
ครับ
เฮียที่ผมมีตัวอีกวะ
ตามของมัน
บ้านเกิดมีตี้ลงตี้หนึ่งไง
อืม
นี่แอบเหรอน้องชาย
สวยครับ
Watch out!
แล้วบนเขานู้นยิงกันอยู่
ดีนะแม่ง มันมีลูกซอง มีใครขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนวะ ชุบแน่เลยวะ
เสาชุบนี่เหรอ
มาทางเป้เหรอ
ไม่รู้ดิขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอ่ะ
ทางเป้เงียบเลย
ที่ผมมันวิ่งอยู่ ในโกดัง ออกมาเร็วออกมาเร็ว
อืม
เป็นไงล่ะเพื่อนโดนซ้อนหลังอะครับ
Awesome.
ให้ไปเติมไหมแชมป์
จุกอดีจุกอดี
ไปหาเพื่อนดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ไอ้เหี้ยนี่ด่าแม่ตังมาแล้วนะวะ มึงมาเล่นเหี้ยอะไรตรงนี้
ออกได้ ออกได้ใช่ไหม
บอกได้บอกได้บอกได้
อ๋อไม่รถเลย
เกมตรงบ้านเกิดเป็นไง
เป็นคอม
เนี่ยเพชรมี ผมยิงตายไปตัวหนึ่งอะเล็กตัวหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปไหนไม่รู้
ในแพทมีเหรอในแพทมีเหรอ
น่าจะไปชุบอะ
อ่า
บอด
สวย
ไม่เป็นไม่รู้นะ
อืม
ไปซื้อของก่อนดีกว่า
มีคูณหกเอาไหมเกมเอาคูณหกกับผมเปล่า
ไม่มีคนเสียละ
อ่า
เหรอค่าคูณหกไหม
เจ๊เอาครับเจ๊เอา
มา
เจ๊เอาครับ jek li
นี่
โอเค
นี่คูณสาม
อืม
ไม่น่ามีคนลงนะไม่เป็น
Awesome.
ประเด็นคือ
Thanks.
เออ
skin M4 น้ำแข็งไม่มี scope คูณหก skin ไม่มี skin หก
อ๋อก็เลยใส่สาม
ก็เลยจะใส่สาม
เออ ไม่มีใครลงเลยวะไม่เป็น
กลายเป็น กลายเป็นเน้นสวยแล้ว
ยิงได้ยิงสามก็ยิงได้ กะง่ายด้วยยิงสาม ขอให้อยู่ใน area กลมๆเถอะ ล่วง
ในเพนฟาร์มสบายเลยวะ
อืมมาลงเลยไง
ไอ้เหี้ยไปลงขอบกันหมดเลยพวกเหี้ยเนี่ย เวนนั้น
เจอ AK ไหม
นี่ไงเอ เค
I got supplies.
โอ้เลย เลยเลยไม่เจอ
โอเค mark เลยผมเดินไปเอา
หมดหมดหมด
Very good very good
เอา AK ก่อน โอ้แล้วมาอยู่ กลาง
บอท very good ต้องมี UMP เป็นโนด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
ใช่
ดีเลยนะไม่ต้องอัพนะ
ถ้ามีไล่กาด้วยยิ่งแจ๋วเลยนะเนี่ย
โอ้เรียกเพราะมีปีโนนี่แหละ โอ้โห ผมต้องการที่จะซื้ออะไรใหม่แล้วเอ็มน้ำแข็งไล่กา UMP เป็นโนเอาสามอย่างเนี้ยคือเอาไม่ต้องก็ได้
ได้เล่นแน่นอนนะ
ใช่ขอมาปืนมีแบบยิงปุ๊บเป็นศพเป็นกล่องเลย
หายากเลยนะ
แล้วที่หลังยังไม่หมดใช่ไหมล่ะ
ใช่ยัง
ใช่ ไอ้ตี้นั้นน่ะไปถึงไอ้ตี้ที่อยู่ลงบ้านเกิดเราอะ เนี่ยผมเปลี่ยนถุงนิ้วแป๊บนึงว่ะ ใส่ถุงนิ้วผิดอันแน่ๆเลย
มันต้องเดินบ้านสามแยกแน่นอนเลยแจ็คบ้านสามแยกเนี้ย
แล้วยังอยู่ในวงบนเขานี่ยังอยู่ในวงก่อนยังอยู่ดักลองดูตะล่อมดูได้กี่เหลือกี่คนเนี่ย4
มาร์กแดง
4 16ประมาณ4ตี้
17
4 ตี้กว่า
วิ่งคู่ดีกว่า
อืม ดาใหญ่
เออจะไปซีเย็กกันมันอยู่ประเทศเลยแหละโมร็อกโกไหม
ซีเอ็กอาเคมซีเอ็กอะนะ
เฮ้ยหน้าเฮ้ยหน้าผมหน้าผม
เออ
มัน
ฮัลโหล
โอเคแจ็คไปหน่อยนะ
เออ โอเค
หาจังหวะอยู่
สี่
เห็นนี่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 
หามุมอยู่หามุมอยู่ อ๋อโอเคเจอแล้ว
Watch out!
โอ้สองตัวเลยสองตัวสองตัวสองตัว
นี่อยู่นี่
ผมมองไม่เห็นนะ
สองตัว สองตัวเห็นแล้วแล้วสองตัวเลย
เน็ตไป
สองตัวเนาะใจเย็นใจเย็นสองตัว
มันสมองอ่ะ
มองดันไปมอง
แจ็คระวังซ้ายนะระวังซ้ายแจ็คอ่ะผมไม่เห็นเป็นคนเดินอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวผมดูให้ซะ
สวย
เอาสวย
เน็ตไปแล้วตัวหนึ่ง
สวย
ไปมีอีก
ตัวไหน ตัวใกล้หรือตัวไกล
สำรวจเลยแจ็คขึ้นสำรวจ
ตัวใกล้ตัวไกล
กำลังหินอ่ะกำลังหินเนี่ยน้อง
Watch out!
สำรวจแล้วสำรวจด้านไหนด้านไหน
ไปเลยตรงยัง
เจอละเจอละเจอละ
โอเค เพื่อน
อันนี้ซ้ำนะ
สาม
เพื่อนเต้หรือเปล่า <laughs> เห็นตรงเหมือนกัน ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
มาสองตัวมั้ง
นี่ มีคนช้าอีกเหรอวะเนี่ยเราก็รู้จะช้ายังไงแล้ว
Head toward this point.
โซนนี้เราแวงมากเลย
ล็อกขอบวงไป
ว่าที่นี้ยังไม่หมด
16 วินะ เดิน
สามแยกมีรถป่ะ
มี
มีเอาใช่ไหม ไม่เสียหาย
มีใช่บ้านซื้อของป่ะวะ
อะไรวะ
เนี่ยเกมเมื่อวานที่ดักมันแล้วมาดักคืนอ่ะไอ้แมนซิตี้ปลอม
เฮ้ยมีคนโดดมีคนโดดข้างหน้าเลย
ไม่มีตัว ริมน้ำริมน้ำนี่
อืม น่าจะชุบปราสาท
ไม่เห็นเลยวะ มันลงบ้านแตกหรือเปล่าน่าจะลงฟาร์มบ้านแตกอ่ะใช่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 
นอน ลมบา
นู่นนู่นนู่นปราสาทปราสาทปราสาท
Marked a location.
ไอ้เหี้ยโดนไปนัดหนึ่ง
ฝั่งนู้นก็มีอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
เอ๊ะ
เหี้ย AW
ยิงจากไหนอะ
คอลิสอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊กอีกฝั่งนึงมีเหรอที่มา
ไม่มีผมจะมายิงตัวปราสาท
อ๋อ โอ้เข้าวงยากไหมเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมอยากขับที่บ้านแตกอ่ะปะ
ไปปะล่ะ
มันมีตัวสายนะ ระวังนะ
หรือว่าจะเล่นเขาลิส
คอลิสมันมี AW
อืม
Watch out!
นี่นี่นี่
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
ขยับรถ
Watch out!
แม่พี่สาย
เอาปะละพี่เรายึดเขาลิสปะล่ะ
ผมหาปราสาทแตกไม่เจอว่ะ
ไปยึดเขาลิสยึดเขาลิสยึดเขา
Marked a
อยู่ของเลย
ลิสก่อนพี่
location.
อยู่ข้างในเหรอ
โอเคโอเคขอลิส
ปราสาทอยู่
เมื่อกี้มัน
Watch out!
ข้างใน
อยู่แถวเนี้ยพี่ออกซ้ายหน่อยออกซ้ายเลย
โอเค
Marked a location.
ตรงบ้านเนาะบ้านยังไม่เคลียร์
หินนี้มีนะ
Marked a location.
เดี๋ยวเราเลย
เดี๋ยวล่วง
โอเค AW ตายนะ
ไม่รู้เอเดบิวป่ะ โอ้ตรงปราสาทปราสาท
Marked a
อุ้ยหลังอ่ะพี่
สองตัวสองตัว
location.
สองสองตัวสองตัว
แล้วหลังเราอ่ะอยู่ไหนวะ
โอ้โหยิงไม่โดน โคตรเฮียเลยมาจากโลจิสติกสองตัว
Marked a location.
เออ
ใช่ไหมสองตัว
เมื่อกี้แถวตรงนี้มันมีแต่เสียงเรา
ไม่ทันเลย
Marked a location.
เดี๋ยวผมขับทิมดีกว่า วงจะมาแล้ว
ประสาทมีน่าจะสองตัว
โอ้ ล็อกหลบได้วะ
ไปพี่ขึ้นรถมา
ไป
ไม่เห็นวะ
ทีมใต้เนินอ่ะ
ขวามีนะขวามีนะ
ใกล้ๆ
เราทิมบนนะพี่เราทิมบนนะ ไปตรงนี้ดีกว่า
ระวังซ้ายนะซ้ายมีนะ
ตรงนี้ก็ได้นะ
นั่นเนี่ยเหรอ
มัน
ความยาว
มันมีคนเดินอยู่บนหัวผมเลยวะ
ใคร
เช็ค
โอปอโดนโอปอยิง
ประสาท สอง
จะได้แล้ว
ระวัง
อีกตัวนึง
Help!
โอ้
Help!
สวยนกสองละนกอ้าว
โอ้ยโดนมันเขายิงอีกเฮีย
ชุบคนหนึ่งวิวคนหนึ่ง
น็อกสี่อะน็อกสี่อะเนี่ยทั้งเราทั้งมันอะ
เดี๋ยวบิวให้
ตอนนี้26วิ
ผมมันน็อกอ่ะตรงนี้น็อก ยังไม่ได้ชุบ
Watch out!
ปาไฟไล่ไปก่อนเลยก็ได้ เอ้ยคนละ
โอเค
เอาได้คิวเอ้ยคนละตี้คนละตี้คนละตี้
Thank you.
ชุบเองชุบเอง
คนละตี้คนละตี้คนละตี้
เตียน
อ่าสมองเพิ่ม
พี่เอารถขวา standby เลยก็ได้แล้วขับรถเข้าวงเลย หรือไม่ก็
Thank you.
ประสาทสองนะไปไป ผมขับเอง
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปวิ่ง
เอ้ยตรงนี้มีตรงนี้
เล่นริมน้ำ
ข้างหน้า
มีตรงนี้มี smoke ตรงนี้มี smoke
ข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้
อ้าวอ้าวเป็น หมด
เอาเหลือตัวเดียวเหลือตัวหน้าละ
โอ้โห
นี่แหละคู่นี้แหละ ยิงผม
Help!
ไอ้เฮียนอกวงเฉยลืมไป
เห็นไหม
โอเคพี่ก็ต้องไป
ความยากมัน ปลาสมองให้เดี๋ยว
Awesome.
มีสโมกไหมพี่ปาสโมกหน่อย
มี
ในวงเขามามันเดี๋ยวแม่ปืนให้เราเดินปลอมหมดเลย
เดี๋ยวเขาปั๊มยาไปเองนะ
Thank you.
เอาผมมา
โอเค
มันอยู่ใกล้วงมากกว่าเราอ่ะ มา
เอาดิเราลงแล้ว
มา มา
อ่ะ
เอาเรียบร้อย
อืม
Awesome.
แจ๋วเลย
รับจบเองไอ้เฮียรับจบ
We're the best.
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เอง ไอสองคนเมื่อกี้ผมยิงเหรอวะ
Victory belongs to us.
มันยิงผมว่าเมื่อกี้ไอ้สองตัวนี้แหละข้ามมาจากโลจิสติก
ไอ้
อ๋อ
เออ เฮียสาแต่เกาะ
เกือบตายแล้วเมื่อกี้ทีมเกือบหมดทีมแล้วเมื่อกี้
<laughs> ดีนะมีรถไม่งั้นเล่นยากเลย
ไอ้สองตัวที่ยิงเจ๊กไอ้ตัวที่โดดใหม่ไหมเมื่อกี้ล่มสองอันนะ
ไม่รู้ว่ามันมาจากโลจิสติกอะข้ามมาจากโลจิสติก มันว่ายน้ำมาแล้ว จังหวะผมดึง scope อะแล้วมันเหมือนมันปิ้นอะ แล้วมือไปโดนพื้นที่อื่นอะแล้วแม่ง
ไม่คิดว่าจะมา
<laughs> จอเลือด
ไม่คิดว่าจะมี